สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยนะครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกข่าวใหญ่ที่ส่งผลกระทบต่อตลาดคริปโตและเศรษฐกิจโลกอย่างรุนแรงนะครับกับคำถามที่ว่า Bull Market ของ Bitcoin และ Altcoin จบแล้วหรือยังนะอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามนะเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญในวงการคริปโตและ macroeconomic นะครับและขอเน้น ว่าข้อมูลในคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนนะครับใช้วิจารณญาณก่อนตัดสินใจเสมอด้วยนะครับ เริ่มต้นกันด้วยข่าวใหญ่นะจากฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับกับการ ประชุมนะของเฟดนะครับเฟดเองนะเมื่อคืนประกาศลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในการประชุมครั้งล่าสุดนะส่งผลให้เป้าหมายดอกเบี้ยนั้นเนี่ยจะอยู่ที่ สี่จุดสองห้า ถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ที่น่าจับตามองคือแนวโน้มในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับที่จากเดิมคาดว่าจะมีการลดดอกเบี้ย สี่ ครั้งตอนนี้ลดเหลือเพียง สอง ครั้งเท่านั้นจากการให้ข้อมูลของเจอโรมพาเวลเมื่อคืนนะครับแนวโน้มนี้ก็สะท้อนให้เห็นนะว่าเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกายังแข็งแกร่ง เดยังแข็งแกร่งกว่าเดิมอยู่นะครับแต่ในขณะเดียวกันก็มีความเสี่ยงด้านเงินเฟ้อที่ยังไม่ลดลงตามเป้าที่ สองเปอร์เซ็นต์ ของเฟดนะครับ สิ่งนี้ส่งผลให้ตลาดคริปโตเกิดความผันผวนอย่างหนักนะครับ เพราะนักลงทุนคาดหวังว่าการลดดอกเบี้ยจะช่วยดันราคาของ Bitcoin และ Altcoin ขึ้นแต่ในทางกลับกันนั้นเนี่ยกลับกลายเป็นแรงกดดันใหม่ต่อตลาดด้วยนะ และในขณะที่เฟดมีท่าทีค่อนข้างระมัดระวังนะครับทางฝั่งยุโรปและเอเชียก็มีการตัดสินใจที่น่าสนใจเช่นกันนะครับธนาคารแห่งอังกฤษหรือ บี โอ อี นะครับประกาศคงดอกเบี้ยไว้ที่ระดับเดิมนะแม้ว่าจะมีอัตราเงินเฟ้อ ที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับถึงจุดสูงสุดในรอบ แปด เดือนโดยสมาชิกของ บี โอ อี บางคนเรียกร้องให้ลดดอกเบี้ยด้วยนะครับ ในทางกลับกันนั้นเนี่ยทางธนาคาร กลางของญี่ปุ่นหรือ บี โอ เจ นะครับก็เลือกจะคงดอกเบี้ยไว้ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะแม้ว่าเงินเยนนั้นเนี่ยจะอ่อนค่ามากที่สุดในรอบสี่เดือนนะครับ <coughs> ซึ่งการอ่อนค่าของ เยนทำให้ Carry Trade นั้นเนี่ยกลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้งนะแต่นักวิเคราะห์บางคนมองว่าเทรนด์นี้ไม่น่าจะยั่งยืนนะครับ นี่คือความท้าทายที่เชื่อมโยงตลาดการเงินทั่วโลกเลยนะ ต่อกันที่ ข่าว ใหญ่นะครับในสหรัฐอเมริกานะครับที่ กำลังที่จะเป็นประเด็นร้อนนะครับก่อนจะไปตรงนั้นเนี่ย ทางนิวซีแลนด์เองนะก็ดูเหมือนจะเข้าสู่ recession นะครับ และดูเหมือนว่าธนาคารกลางของนิวซีแลนด์เองนั้นเนี่ยก็ กำลังจะมีการลดดอกเบี้ยเหมือนกันนะ ก็ดูจากภาพใหญ่ของธนาคารกลางทั่วโลกกันเนี่ยก็ดูเหมือนว่าค่อนข้างมีความผันผวนมากเลยทีเดียวนะในช่วง นี้นะครับ ต่อกันที่ข่าวใหญ่นะกลับมาที่สหรัฐอเมริกาอีกครั้งนะครับซึ่งกำลังเป็นประเด็นร้อนแรงตอนนี้นะสภาของคองเกรสนั้นเนี่ย กำลังเผชิญวิกฤต ด้านงบประมาณครั้งใหญ่นะครับอันเนื่องมาจากความขัดแย้งทางการเมืองระหว่าง ริพับลิกันและเดโมแครตนะครับพร้อมด้วยแรงกดดันจากบุคคลสำคัญอย่างอีลอน มัสก์และโดนัลด์ทรัมป์นะครับทั้งคู่ได้แสดงจุดยืนผ่านแพลตฟอร์มของตนเองนะเกี่ยวกับการ จัดการ งบประมาณนะครับโดยมีการผลักดันให้จัดตั้งองค์กร ที่ชื่อย่อว่า โดส นะครับ ดี โอ จี อี หรือ Department of Government Efficiency เพื่อเน้นการลดการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นนะครับและเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการงบประมาณนะครับ <coughs> หากไม่สามารถหาข้อตกลงได้ทันเวลาอาจส่งผลให้เกิดสถานการณ์ชัตดาวน์ของรัฐบาลนะซึ่งจะสร้างความเสียหายมหาศาลต่อเศรษฐกิจโดยรวม นอกจากนี้ความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นยังส่งผลกระทบโดยตรงนะต่อตลาดการเงินนะโดยเฉพาะในกลุ่มนักลงทุนที่ถือสินทรัพย์คริปโตอย่างตัว Dogecoin นะซึ่งมีชื่อย่อนั้นเนี่ยเหมือนกับ แผนกนี้นะที่จะให้มีการจัดตั้งขึ้นมาเนี่ยครับ ที่เริ่มพูดถึงกันอย่างกว้างขวางในขณะนี้ในสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงระบบการเงินที่โปร่งใสและมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ในขณะเดียวกันการเมืองภายในและภายนอกสหรัฐอเมริกาจะเป็นปัจจัยสำคัญที่กำหนดความเชื่อมั่นและทิศทางของตลาดในระยะยาวด้วยแนวคิดของโดสที่มุ่งเน้นการเพิ่มความคุ้มค่าและลดค่าใช้จ่ายในส่วนที่ไม่จำเป็นก็อาจจะเป็นแรงผลักดันใหม่นะครับที่ทำให้ส่งผลกระทบนะกลับมามาหาตัว Dogecoin นะกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในระบบการเงินในอนาคต ก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะเพื่อ วางกลยุทธ์ที่เหมาะสมกับภาวะตลาดแบบนี้กันอีกต่อไปด้วยนะครับ ในฝั่งทางเทคโนโลยีการเงินนะ BlackRock เองนั้นเนี่ยมีข่าวออกมานะว่าได้มีการเปิดตัว อี ที เอฟ ที่ลงทุนในพันธบัตรที่ใช้บล็อกเชนนะซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับในตลาดการเงิน ในส่วนของ Deutsche Bank นะธนาคารของทาง เยอรมนีนั้นเนี่ย ก็ประกาศนะที่จะสร้าง Layer ทู Blockchain นะบน Ethereum นะเพื่อแก้ปัญหาด้านความโปร่งใสและความปลอดภัยในตลาดที่มีความที่มีการควบคุมสูงนะ นี่ก็จะเห็นแนวโน้มนะที่บ่งบอกว่าบล็อกเชนกำลังกลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานใหม่ของตลาดการเงินโลกและอาจช่วยยกระดับความน่าเชื่อถือของคริปโตเคอเรนซีในสายตานักลงทุนสถาบันด้วยนะครับ มาดูกันที่ข่าวสำคัญอีกข่าวหนึ่งนะ ซึ่งเกี่ยวกับในเรื่องของ เซก นะครับ โดยทาง Eternal นะนักข่าวนะจากทาง Fox Business นั้นเนี่ยได้โพสต์ในแพลตฟอร์ม X นะครับ เกี่ยวกับ เซก นะซึ่งเตรียมประกาศรับ เปลี่ยนเตรียมประกาศนะปรับเปลี่ยนนโยบาย ครั้งใหญ่นะเกี่ยวกับตลาดคริปโตนะในยุคของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะโดยมีเป้าหมายชัดเจนที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ระหว่างหน่วยงานกำกับดูแลและผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมคริปโตเคอเรนซีนะครับ หนึ่งในมาตรการที่สำคัญที่กำลังได้รับพิจารณาคือการระงับหรือหยุดสอบสวนกรณีที่ไม่มีความเสียหายต่อผู้ลงทุนซึ่งสะท้อนถึงแนวทางที่มุ่งเน้นการสนับสนุน การพัฒนาอุตสาหกรรมโดยไม่สร้างความกดดันนะครับที่ไม่จำเป็นต่อผู้ประกอบการอีกทั้งยังมีการวางแผนทบทวนแนวทางการดำเนินคดีในอดีตนะกับแพลตฟอร์มคริปโตหรือบริษัทที่เกี่ยวข้องกับคริปโตต่างๆนะเพื่อที่จะปรับปรุงกระบวนการให้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมของตลาดที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ นอกจากนี้ยังมีประเด็นสำคัญอื่นๆที่ถูกจัดลำดับ ที่ถูกจัดลำดับความสำคัญให้ดำเนินการทันทีด้วยนะ เช่นนะครับ ในเรื่องของการเริ่มต้นทบทวนการสอบสวนทั้งหมดนะที่เกี่ยวข้องกับคริปโต นะครับรวมถึง ตัว Well Notice นะครับและคดีความที่อยู่ระหว่างการดำเนินการนะเพื่อระงับคดีที่ไม่เกี่ยวข้องกับการฉ้อโกงหรือความเสียหายต่อผู้ลงทุนนะครับ การเพิกถอน เอส เอ พี หนึ่งสองหนึ่ง นะหรือกฎระเบียบนะครับมาตรฐานด้านบัญชีที่เกี่ยวข้องกับการจัดการและรายงานทางการเงินในบริบทของตลาดหลักทรัพย์และตลาดทุนซึ่งในกรณีนี้นั้นเนี่ย เซกกำลังพิจารณาเพิกถอนหรือแก้ไข เอส เอ พี เอส เอ บี หนึ่งสองหนึ่ง นะเพื่อปรับให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของคริปโต นะและยังมีการประกาศคำสั่งเพิกถอน Federal Register ด้วยนะครับ หรือการถอนข้อเสนอแก้ไข Rule ทรี บี ขีดหนึ่งหก นะที่เสนอให้ขยายคำนิยามของ Exchange ให้ครอบจนให้ครอบคลุมไปถึงโปรโตคอล DeFi นะครับ ก็ทั้งนี้ทาง หน่วยงาน Digital Chamber นั้นเนี่ยได้แสดงความพึงพอใจต่อการเปิดรับ ความ เปิดรับฟังความคิดเห็นอย่างต่อเนื่องจากทีมงาน กรรมาธิการเซกนะซึ่งถือเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับอนาคตและความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยงานกำกับดูแลและอุตสาหกรรมคริปโตนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าการเปลี่ยนแปลงนี้อาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญนะที่ช่วยฟื้นฟูความเชื่อมั่นในอุตสาหกรรมคริปโตเคอเรนซีพร้อมทั้งลดความขัดแย้งระหว่างหน่วยงานกำกับดูแลและนักลงทุนอย่างมีนัยสำคัญนะครับ ถือเป็นก้าวที่สำคัญนะช่วยผลักดันให้ตลาดคริปโต เติบโตได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนในอนาคตในสหรัฐอเมริกาด้วยนะและผมคิดว่าก็นี่ก็คงจะส่งผล กระทบนะไป กับกฎระเบียบในประเทศอื่นๆทั่วโลกด้วยนะ ดังนั้นถ้าดูจากข่าวนี้เนี่ยผมยังเชื่อว่า bull market ยังไม่จบนะ bull run ยังไม่จบนะครับตัว Bitcoin เองนะตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้นั่นเนี่ยกลับมาที่ หนึ่งแสนสองพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี ได้แล้วนะ ก็ยังวิ่งอยู่ใน channel ตรงนี้อยู่นะถ้าเกิดจะขีดเส้น trend line ตรงนี้นะครับ ก็ยังวิ่งอยู่ channel ตรงนี้อยู่นะทำ high ทำ lower ทำ lower high นะครับ แล้วก็ higher high นะจุดต่ำสุดที่สูงขึ้น เมื่อคืนนั้นเนี่ยทำเสียวนะครับ ราคาย่อตัวนะครับ แต่สุดท้ายก็ดูเหมือนยังไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี นะครับ ดูเหมือน หนึ่งแสนเหรียญดอลลาร์สหรัฐนั้นเนี่ยจากที่จากที่เคยกลายเป็นแนวต้านนะกำแพงที่สำคัญนั้นเนี่ยตอนนี้ดูเหมือนจะกลายเป็นเริ่มจะกลายเป็นแนวรับที่สำคัญไปแล้วนะสำหรับ Bitcoin ที่ระดับ หนึ่งแสนเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี นะครับ ส่วน Bitcoin Dominance นะแน่นอนนะครับในช่วงที่ตลาดย่อตัวต่ำแบบนี้นะ Bitcoin Dominance พุ่งสูงขึ้นไปนะครับ ตอนนี้อยู่เหนือเส้น ยี่สิบ weekly moving average แล้วนะหลังจากในช่วงประมาณต้นเดือนธันวาคมนั้นเนี่ยย่อตัวต่ำลงมานะครับ ต้องมาลุ้นกันว่าจะทำซ้ำนะเหมือนกับช่วงปลายปี สองพัน ยี่สิบ หรือเปล่านะครับที่พุ่งขึ้นไปนะช่วงนี้ ทำให้เอาคอยหลายตัวนั้นเนี่ยก็ ย่อตัวต่ำลงนะครับจุดที่อยู่ตอนนี้จะทำซ้ำเหมือนตอนนี้หรือเปล่านะซึ่งก็เป็นช่วงปลายปีคาบเกี่ยวกับต้นปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะครับหรือปีหลัง halving หรือปีหลังเลือกตั้งนั่นเองนะครับครั้งนี้ก็ดูเหมือน pattern ค่อนข้างที่จะคล้ายกันเหมือนกันนะครับ ส่วนลองมาดูตัว Macroeconomic บ้างนะข้อมูลทางด้าน Macroeconomic นะครับ Initial Claim Rate นะหรือว่าจำนวนผู้ไปขอ ความช่วยเหลือเงินช่วยเหลือนะครับจากอันเนื่องมาจากการว่างงานนะครับตกงานนั่นเองนะ จริงๆจุดที่อยู่ตอนนี้นั้นเนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณสัก สองแสนสองหมื่น นะครับ ในจุดที่เป็นระดับวิกฤตนั้นเนี่ยหรือจุดที่ทำให้เกิดพื้นที่สีเทาหรือว่าพื้นที่ที่เกิด recession นั้นเนี่ยเราจะเห็น initial claim rate นั้นเนี่ยตัวเลขจะไปแต่ที่เหนือ สามแสน รายนะครับ สามแสน รายนะประมาณสัก สามแสน ขึ้นไปนะครับอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะประมาณ ปี สองพันเจ็ด นะครับก่อนที่เกิด recession ในปี สองพันแปด นะครับแล้วก็ในปี สองพันหนึ่ง นะก็ สามแสน นะครับเหนือ สามแสน ขึ้นไปนะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะ ก็ สามแสน ไปตอนนี้เราอยู่ที่ประมาณ สอง สองแสนสองหมื่น นะ ยัง ถ้ายึดตัวเลข สามแสน เนี่ยยังยังมีโอกาสตลาดจะมีโอกาสที่ไปต่อได้อยู่นะครับ จะสังเกตเห็นเส้นสีน้ำเงินนั่นเองก็คือตัว เอส พี ห้าร้อย นะ จะวิ่งขึ้นไปนะครับจนกว่าจะเกิด recession ถึงมีการย่อตัว ต่ำลงมาแต่เมื่อคืนก็ย่อตัวต่ำลงมาอยู่นะครับ ในช่วงที่เฟดมีการ ประกาศนะตัว ดอกเบี้ยนะครับ ลองมาดูผลตอบแทนนะของตัว Bitcoin Year to Date อาร์ โอ ไอ บ้างนะครับ Bitcoin ปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นเนี่ยถ้า ผมจะลองเฉลี่ยนะผลตอบแทนนะของตัว Bitcoin ในปีที่เป็นปี halving ในปี สองพันสิบสอง สองพันสิบหก และ สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งถ้าจะเปรียบเทียบกันนั้นเนี่ย ปี สองพันยี่สิบสี่ นะเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยเนี่ยดูเหมือน ถ้าเป็นไปตามค่าเฉลี่ยตรงนี้ดูเหมือนจะยังมีโอกาสที่จะวิ่งต่อขึ้นไปได้อยู่นะครับ สำหรับตัว Bitcoin นะ ส่วน Altcoin เองแน่นอนนะครับถ้า Bitcoin ร่วงนะ Bitcoin Sideway ถ้า Bitcoin ร่วงแบบนี้นะครับบวกกับตัว Bitcoin Dominance พุ่งสูงขึ้นไปแบบนี้หรือ Bitcoin Sideway และ Bitcoin Dominance พุ่งสูงขึ้นไปแบบนี้พุ่งสูงขึ้นไปแบบนี้เนี่ยเอาคอยย่อตัวต่ำลงมาแน่นอนนะครับ เอาคอยจะวิ่งขึ้นไปได้เนี่ย Bitcoin ต้องขึ้นไปก่อนนะ นั่นคือ ตลาดตลาดคริปโตจะทำงานแบบนั้นนะครับ ถ้าไปดูในแต่ละ cycle ที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นแบบนั้นมาโดยตลอดนะ ส่วนค่า Bitcoin Fear and Greed Index นะตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้นั่นเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ เราอยู่ใน level Extreme Greed นะ มา เดือนที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วและเมื่อวานนะครับ วันนี้นะกลับมาอยู่ที่ค่า Greed นะครับ แต่ Bitcoin เองก็ยังรักษาระดับ หนึ่งแสน เหรียญดอลลาร์สหรัฐได้อยู่นะ ส่วน Altcoin ตัวอื่นก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ Bitcoin ย่อ Altcoin อื่นย่อตามแน่นอนนะ โอเคทั้งหมดนี้ก็คือข่าวใหญ่นะที่อยากจะแบ่งปัน เพื่อนๆคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอนาคตของ Bitcoin และ Altcoin คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Bitcoin ลงทุนบอยนะเพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในโลกการเงินและโลกของคริปโตนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ